ครับสวัสดีครับผมกิติศักดิ์คงศรีนะครับอ่ามาจากโพนแก้วนะครับบ้านโพนแก้วกลางหมู่สิบเอ็ด อ่าเมื่อนี้นะครับก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาชมฟาร์มดวงดาวฟาร์มนะครับ ก็จริงๆแล้วคือคือด้วยจริงๆที่ทางหัวหน้าเกษตรเพิ่นเพิ่นติดต่อไปนะครับเพิ่นบอกว่าให้มาอบรม ผมก็ว่าอบรมเรื่องทางเกษตรนะครับด้วยคือจริงๆผมก็มักทางด้านนี้คือกันก็เลยจะขอโอกาสขอโอกาสเข้ามาเบิ่งจริงๆเฮ็ดได้บอก เออเคยไปเบิ่งหลายที่หลายหม่องผมกะอ่าเฮ็ดกะยังยังบ่ค่อยนะครับยังยังบ่เป็นรูปเป็นร่างแต่พอมาเบิ่งแล้วกะ อ่าคล้ายๆว่ามันเป็นการกระตุ้นกระตุ้นเจ้าของนะครับเสริมเออเสริมเพิ่มความมั่นใจให้เจ้าของว่า เออเฮ็ดได้นะซำนี้ซำนี้นะครับก็เลยมีโอกาสมาเบิ่งก็เลยอยากเข้ามาเบิ่งนะครับจริงๆมาเห็นแล้วกะก็ดีครับมันเป็น อีกอย่างนึงมันให้ความร่มรื่นนะครับมัน อีกอย่างที่เราเฮ็ดบ่ได้มันกะ เอ่อมันมันมันเห็นแนวสร้างกำลังใจแล้วครับมาเบิ่งด้วยความร่มรื่นของพื้นที่นะครับด้วยความร่มรื่นแล้วก็
เซลใกล้เบิดบ่ใหญ่แบบนี้
เอาเดียว
คือคือจริงๆแล้ว
เอาเดียวก็เชียร์
จริงๆพ่อมาเบิ่งแล้วผมก็พยายามครับพยายามว่าตัวผมถึงสิเฮ็ดบ่ได้ซ้ำนี้นะครับก็สิพยายามว่าเฮ็ดให้มัน ให้ได้เฮ็ดนะครับให้ได้เฮ็ดสิได้ซ้ำนี้หรือบ่กับบ่ฮู้กับภายข้างหน้าอาจสิได้ไปเอ่ออาจสิได้มาขอคำแนะนำเพื่อให้ลงในพื้นที่ของผมไปแนะนำในสิ่งที่ผมอยากเห็นต่อไปครับขอบคุณครับ
ตัวอนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองครับ ครับเห็นว่าอาเมเพิ่นบอกเนาะก็คิดว่าเอ๊ะแปลกใจอยู่ว่าเป็นหยังเพิ่นก็เอาไปไกลแท้ บ้านเฮามีก็ก็ยังมีศาลามีหยังพอให้เพิ่นอบรมได้อยู่ ผมคิดว่าเพิ่นสิมีสถานที่ให้เฮาเบิ่งดีๆนะครับก็ดีใจนะครับวันนี้มาได้เห็นหลากหลายที่จริงผมก็ปลูกอยู่ครับ ปลูกพืชหลากหลายครับมีเอ่อเลี้ยงงัวนะครับแล้วก็ปลูกคือหัวหน้าเพิ่นเว้าแล้วผมก็มีสิบสี่ตัวเดี๋ยวนี้แล้วก็ปลูกพืช ก็คิดว่าจะให้ลูกเรียนรู้อันนี้แหละเฮ้ย ถ้าปลูกตัวนี้ออกไปผมงัวมันสิกินนะก็เลยล็อก ล็อกแคบๆเพื่อปลูกปลูกพืชอะไรอย่างครับเพื่อศึกษาของผมนะครับ ก็ได้มาเห็นอันนี้ก็ เป็น สิ่งดีๆนะครับให้กับตัวเองเพราะว่าได้เห็นหลายๆอย่างที่เรายัง ยังไม่เคยได้เรียนรู้นะครับก็จะได้นำไปนะครับ จะได้นำไปพิจารณาว่าเขาเห็นได้บ่นะครับ ครับผมก็สั้นแค่นี้นะครับ
ค่ะ ลำไยปลูกน้อยเลยค่ะมาจากหมู่สองค่ะ วันนี้มีเพื่อนเชิญมาอบรมนะคะ มาฟาร์มน้องดวงดาวนะคะ ก็ดีดีค่ะเพื่อนเป็นผู้หญิงที่เก่งมากค่ะ เก่งอีหลีค่ะ
ไปเห็นยังแน่
ตัวน้อยๆแต่คือเก่งขนาดนะ
เฮ็ดได้จังใดบ่
เห็นได้โอ้ยเอ้ยอยากได้จะครึ่งนึงของ
ไปเห็นยังแน่
น้องดวงดาวค่ะ แค่นี้นะ
ฉันนางลุงละพาอินทิโพดมาจากหมู่สองกับบ้านผู้แก่ใหญ่ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจเนาะวันนี้บ่เคยไปจักเทื่อมาเห็นอันป้ามันคุณดวงดาวค่ะค่ะค่ะบ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนี้ค่ะ เอาแค่นี้นะคะมีว่าบ่เป็นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้วันนี้ค่ะมาจากหมู่สิบเอ็ดค่ะ คือกับบ่มีหยังค่ะเพิ่นชวนมาเบิ่งก็อยากมาเบิ่งก็เลยมาเบิ่งค่ะได้ยินแต่แฟนเว้าให้ฟังค่ะว่าฟาร์มดวงดาวมันเป็นแบบไหน มันเคยไปอบรมกับแฟนมาอยู่โรงแรมค่ะ ก็เลยอยากมาก็เลย ผู้ใหญ่ชวนก็เลยมาเบิ่งค่ะ ได้มาแล้วก็ดีใจค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทางนักวิชาการแล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะ ก็ดวงดาวฟาร์มในวันนี้นะคะได้รับเกียรติต้อนรับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในเรื่องของอาการดูงานตั้งแต่โควิดเงียบไปนะคะ ก็เงียบไปนานเหมือนกันนะช่วงเงียบเราก็มีการบูรณาการฟาร์มแล้วก็พัฒนาฟาร์มของเรานะเพื่อเป็นต้นแบบในเรื่องของการทำเกษตร เป็นต้นแบบให้กับหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ จังหวัดที่ต้องการที่จะนำกิจกรรมของเราฟาร์มเนี่ยไปต่อยอดในเชิงธุรกิจ แล้วก็นำไป ปรับใช้ในเรื่องของการทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะสำหรับห้าท่านนะคะวันนี้ก็ดีใจมากก็ขอขอบคุณมากเลยสำหรับการได้เข้ามาดูงานแล้วก็สิ่งที่ได้รับตรงนี้นะคะวันนี้ดวงดาวฟาร์มไม่มีอะไรให้นะคะ ก็จะมอบลูกไก่ไปดูแล ให้ไปดูแลนะคะคนละสองตัว
ได้
เป็นลูกไก่คอลอนนะคะ
ยก
เดี๋ยวตัวแทนรับมอบกันคนละสองตัวนะคะ
ค่ะถ่ายรูปหน่อยจ้า
ค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
คนน่ะโอเค
จ้า
ค่ะ